Red Fight Academy and Camp เปิดให้บริการทุกวันสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการออกกำลังกายโดยการชกมวย และอื่นๆอีกมากมาย ด้วยราคามิตรภาพ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Red Fight Academy เมื่อวันที่ 12 ตุลาคม ที่บริเวณถนนภายในซอยพัทยาซอย 3 พัทยากลาง หมู่ 9 ตำบลหนองปรือ อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี เจ้าหน้าที่สำนักสิ่งแวดล้อมเมืองพัทยา ทำการตัดแต่งต้นประดู่ และต้นไม้อื่นๆที่อยู่ติดริมถนน เพื่อปรับภูมิทัศน์บริเวณโดยรอบ และป้องกันอันตรายจากการหักโค่น กรณีเกิดพายุลมแรงทั้งนี้เมืองพัทยาได้ดำเนินการตัดแต่งกิ่งไม้บริเวณสวนสาธารณะ ปรับภูมิทัศน์บริเวณข้างทางอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะใกล้เข้าสู่ฤดูหนาว อาจมีลมแรง เพื่อไม่ให้เกิดอันตรายจากกิ่งไม้หักโค่นทับสายไฟ อาคารบ้านเรือน รวมถึงการเดินทางสัญจรไปมาของประชาชนในพื้นที่ อีกทั้งเพื่อให้เกิดความสะอาด เป็นระเบียบเรียบร้อยด้วยอีกทางหนึ่ง พร้อมกันนี้เมืองพัทยาขอความร่วมมือประชาชนในพื้นที่ ที่ต้นไม้หรือกิ่งไม้ในบ้าน ได้ยื่นออกไปนอกรั้วบ้าน และกีดขวางการจราจร ซึ่งอาจก่อให้เกิดอันตราย ให้แจ้งไปยังเมืองพัทยา เพื่อให้ดำเนินการตัดแต่งกิ่งไม้ โดยไม่ต้องเสียค่าบริการแต่อย่างใด